ไปแล้วจุงเลยเห็นพี่แจ็คบอกว่าจุงจุงสลบเนี่ย
จุงสลบไปแล้วจุงติดต่อไม่ได้โทรหาไม่ติด
สงบไปแล้วเอ้ย สสสงบสงบตอนนี้สงบแล้ว
เขาบอกกูเป็นคลิกชินจ้าชินจ้า
งีบไปแล้ว
ทุกคน
ยิ่งเป็นละเอ้ย
นี่ไปแล้วเหรอ
โอ้ย
เอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงถ่ายแล้วตัวดาว
ก็ กลับมาจากเชียงใหม่ก็ ยังไงวะ หนาวหนาวเว้ยไปบนดอยก็หนาวเว้ย
พี่แจ็คเห็นว่าดังไม่ส่งการบ้านพ่อนะดังส่งเพลงให้พี่แจ็คยัง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรเพลงอะไรไม่มีพูดถึงอะไรเนี่ย
เพลงอะไรไม่มี
เดี๋ยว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 ทางพี่
เมื่อกี้ส่งให้พี่แจ็คจริง
มันโดนตอนแล้ว
แจ็คมา
ภาพแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ไม่บ่อยวะ
my boy ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
อะไรเนี่ยมีบิมเขียนมาว่าดังเอาแต่เล่นเกม for sure เฮ้ยเล่นเกมอะไรนี่เพิ่งถึงบ้าน
นี่
อืม
โอ้
จริง
โอ้เพิ่งถึงบ้านเหรอจริงเหรอ
นี่คุณคุณดูแบบเนี่ยคุณเนี่ยคุณคุณดูหล่อเนี่ยพออยู่ในกล้องเนี่ยผมจำได้เลยคุณไลฟ์มาก่อนนี่คุณยังไม่ขนาดนี้นะ
ไม่ ร้านเมื่อก่อนมันจ้ำม่ำอ่ะเออร้านเมื่อก่อนมันแก้มมัน
เดี๋ยวนี้คุณขึ้นกล้องนะ
เฮ้ยหล่อ
จ้ำ
เออจำนำมั่มเนี่ยอันนี้หล่อฮะ
หล่อนะเดี๋ยวหล่อ
พี่ มาความคิดด้วย
อ่ะพี่พี่ม้าสนใจเข้ามาไหม
มาขนาดนี้แล้วมามา
ลองลองให้แก้ลองให้แก้ลองลองให้แก้ ลองให้แก้ลองให้แก้
แกง เรา
มา
แกงชวนทุกคนในค่ายเลยตอนนี้เราแกล้งว่า
มาเหลือใครแล้วเมื่อกี้กำลังจะเดินเข้าไปอาบน้ำเลย
ใครมีใครจะเข้ามากับเราบ้าง
ชมคนนี้ชมคนนี้ด้วยชมคนนี้ด้วยชมคนนี้ด้วยนี่
นี่
ต้องคนนี้ด้วย
แต่แต่คุณเอคุณจงเขาหลับไปแล้ว
ชน เฮ้ยเนี่ยมีพอพี่ป๊อตมาโอ้โห
เอ้ย
เอาสวัสดีครับ
เอ้ย
ทำไมไม่นอนอ่ะ
ผมเห็นนะซีรีส์คุณอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็จะนอนแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนอนแล้ว
กี่ โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้าเนี่ย
เฮ้ย
อ่าดีมาอีกตัวหนึ่งสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยคนนี้ ตึงจัดเอ้ยทำไมหน้า
คนจะเป็นหน้าเหมือน
อุ้ย
นิ่งอ่ะ
ไม่ทำไมตึงจังอะทำไมมาแบบหน้ามานิ่งๆเลยอะพี่
กล้อ งค้างว่ะน้องชายน้องมาร์ค
อันอันนี้ไม่น่า
เอ้ยอันนี้มันฟิล
ค้าง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เตอร์ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่น่าค้าง
อ่าลองดิ
เอ้ยเราเราทำบ้างเราทำบ้าง
เดี๋ยวมันจะยิ้มเดี๋ยวมันจะยิ้มมัน เดี๋ยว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 เขาก็พริบตาเมื่อกี้
เฮ้ยตอนแรก คิดว่าเป็นฟิลเตอร์เลย
โอ้ แก ตั้งนานครั้งที่แกไม่ได้มา
ทำหน้าแบบเขาก่อนนะ
นี่กับเราเออมาทำหน้ากับเขาไป
อีคนนิ่งมากเลยอะ ทำได้ไงวะ
มาร์คน้ำตาจะไหลแล้วลูก เฮ้ย น้ำตามันจะไหลแล้วน้ำตามันจะไหลแล้ว
กูจะทนได้อีกนานแค่ไหนวะ เฮ้ยคนนิ่งจริงว่ะก็พริบตานะ ไอ้ดังเป็นไรเนี่ย
ไหนลองบ้างดิไหนลองบ้างแบบ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวสักพักพี่แกก็ออกแค่พี่แกมาทอดกับเรา
ลองแบบพี่กระพริบตานะเริ่มพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนแล้วดูซิว่าคนดูเนี่ยจะนั่งทนดูเราสี่คนทำแบบเนี้ยกันในงานแค่ไหน
ผมลืม ผมผมลืมผมผมลืมว่าเราไลฟ์อยู่ผมเกือบทำหน้าตลกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำหน้าตลกแบบไหนอ่ะมันไม่ได้นะเราอ่ะ
จะไม่ไหวแล้ว อ๋อ ไม่ไหวว่ะ ร้องไห้ ร้องไห้
จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอ
ดูยิ้มมา
ไหลแล้วไหล
น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาไหล
อย่าเพิ่งร้องไห้
บ้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลจริงเหรอ
น้ำตาไหลด้วย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่การแสดง
น้ำตาไหล
เข้ามายังไม่พูดสักคำเลย
ไม่ไหวจริง
ไม่เข้ามาไม่พูดสักคำแต่แย่งซีนทุกคนไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
น้อยแต่มาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มันเป็นวิธีบิววะ
น้ำตาคลอ น้ำตาไหลแล้วนี่
ตอนการแสดง
ไหนไหน
นี่มันที่เขาเรียกว่า cinematic acting
ดังทำให้ดูหน่อยเอาเอาแบบ
นี่
โอ้
มาร์กอะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห คนต้องใช้ห้าห้านาทีอ่ะ
ก็ได้ภูวินภูวินเอาแบบมาร์กมันตาเล่เลย
เอาออก แล้ว
มีการ
ไปแล้ว
แต่
บอกแล้ว
พี่พี่ฟอนพี่ฟอนร้องไห้ดูดิ
ไป
ร้องไห้เหรอ
ลองให้ด
นึกูนึกถึงบัวก่อนน้ำนึงนะนึกนึกถึงบัวก่อนนึกถึงบัว
ไม่ได้อะเรา ไลฟ์เราไม่สามารถพีคได้กว่านี้แล้วอะ
ตอนนี้มันยังอ่ะเออ
ผมได้สามารถทำได้ เมื่อกี้มีการกดออกแล้วกดออกแล้วเห็นแขน
เออ
กดออก
ไลฟ์เรามันพีคสุดแล้วเมื่อกี้มันพีคกว่านี้ไม่ได้แล้วอะอ๋อ เขามาสร้างตำนานอะเขามาแล้วเขาก็ไปอะ
อืม
อืม
อืม พี่ฟ้าเอาด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มันคือว่าชาริงยา
นารูโตะ
คามุย
เขาเขามาแล้วเขาก็ไป แต่พี่ฟอส
เขาร้องไห้เนี่ย
ตาแดงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะขอร้องว่าผมขอร้องว่าเดี๋ยวขอร้องว่าเดี๋ยวขอร้องว่า
เขาลองอะไรจะลองร้องไห้อะ
เฮ้ยมาว่ะพี่ฟอสมาว่ะ
เอาแล้วเขา เขามาแค่นี้แล้วเขาก็ไปอ่ะ
ผมรู้แล้ววิธีทำให้ acting เรามันได้
แต่ปอนโชว์นี่ร้องไห้ดิ
แบบนี้มันก็ได้เนาะ คนเรามันทำกันแค่นี้แล้วมันก็
เออ
เป็นตำนาน
เออซึ้งใจจัดไม่ได้ไม่ได้คุยกับน้องๆคนตั้งนานพี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้ตาม
นอนแล้วนิ่งไว้
เอาเลย ตามสบาย
ทำไมทำไม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทำไมนอนด้วยกันอ่ะอยู่ไหนกันเนี่ย
นอนตรงนี้นอนเอาแล้วกัน
เออทำไมนอนด้วยกันอ่ะฮะ
เอาเลย
อ๋อ
เออ
อยู่เวียดนามไงอยู่เวียดนาม
อยู่เวียดนามต้องนอนด้วยกันเลยเหรอ
สวัสดี พูดว่าไงนะ
จินเจ้า
จินเจ้า
จิ้นเจ้า
จินเจ้า
เนี่ยมีคนในทวิตบอกว่าพี่ฟอส pondphuwin ดังทำไม่ได้หรอกไม่มีใครทำได้แบบมาร์คได้แล้ว
ทำ อะไรนะ
โอ้โหแรงมากเลย
พูดจริงๆ
เฮ้ยเนี่ยเขาส่องคนอีกนะเนี่ยคนอย่าไปอย่านะไหน
เอาก็ต้องส่องดิ อยากรู้ว่าคนเขาคิดเห็นกันคิดเห็นยังไงกับการมาและจากไปของพี่มาร์คภาคิน
เออเนี่ยก็จากไปเออ เราแกล้งชวนคนนี้มาไลฟ์ด้วยดีกว่า
แกล้งชมใครมาไลฟ์
เดี๋ยวก็รู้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 รอเขา
ใคร
เดี๋ยวก็รู้อ่ะ
เข้ามา
เดวิดเหรอ
รอเขาเข้ามากัน
ไหนนะใครใคร
แกล้งชวนเข้ามากัน
เขาจะเข้ามาหรือเปล่า
ดี
ไม่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูรอดูโอ้ยเขาไปตีคล้ายๆว่ะไม่เอาอ่ะ
เขาจะเข้าโอ้
ใครอ่ะ
ดูดิใคร
โห คุณไม่ชวนใครชวนคนนั้นเข้ามาด้วยนะ
คุณชวนคุณชวนพี่แจ็คชวนพี่แจ็ค
is
แรงมากชวนพี่แจ็คเข้ามา
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีที่ไม่มีแล้วจุงน่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
มีฟรี
จะไปนอน
ไปนอนแล้วพรุ่งนี้พี่ต้องตื่น
ตรงตรงน่าจะนอนแล้ว ให้ให้เขาหลับเถอะ
ไปนอน
หรือว่า เราจะไปนอนกันดี
พรุ่งนี้เช้าไหมเหรอ
จริงๆแล้วเราก็ควรจะไปหลับ
ใช่เดี๋ยวเราควรจะไปนอนแล้วล่ะ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ย
เช้าเหมือนก
หืม
ใช่แล้วพรุ่งนี้
ัน
เช้า
ใช่พรุ่งนี้
ใช่
พี่
สุดยอดเลย
ถ่ายไอ
เช้าทำอะไรพี่ฟอร์ด
้ Our Sky สองพรุ่งนี้ ตีห้า
มี a boss and a
เฮ้
ไป
bed
ย
แต่ชองกระเชยังไม่จบเลยเอาสกายสองมาแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้คนวันนี้คนคุณไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
อันนี้เกินไปบอส
ขอบคุณ ขอบคุณน้องปอนที่
ไอ้ตอน
คอยคอยสอนพี่อย่างดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดไปของเราก็กำลังจะถ่ายสุดท้าย
ขอบคุณปอน ที่ คอยสอนพี่สนับสนุนพี่แนะนำพี่นะครับ
เริ่ม
แล้วก็รอให้โชว์เขาตายแห้ง
คุณคุณบอก
รู้แล้วรู้แล้วต่อไปนี้เทคนิคเทคนิคการแสดงเราจะไม่เราจะ
เทคนิค
เราจะอะไร
การการร้องไห้
ภูเวนพูดพูดให้ฟังสักหนึ่งประโยคดิอะไรก็ได้บัว น้องบัวน้องบัวพี่เล่นพี่ติดเกมมันด้วย
บัวน้องบัว จริงเหรอผมก็เล่นอยู่พี่
เร็วใส่สักประโยคนึงก่อนนอนสิ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ไปนอนก็ได้ละ
ทานโท